โยโยโย เที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับบิ๊กแมตช์พี่จะเลือกเกมเวลาตีสามตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบสิบหกทีมนัดแรกนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝรั่งเศสจะเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลจากอังกฤษปารีสเนี่ยรอบเพลย์ออฟเอาชนะแบรดมาด้วยประตูรวม สิบต่อศูนย์ นะครับล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านถล่มลิว สี่หนึ่ง นำโด่งในลีกเอิงตอนนี้นะครับลุยส์เอนริเก้มีทีมที่สมบูรณ์มากๆนะครับผู้รักษาประตูเป็นดอนนารุม่าเกมรับฮาคิมี่มาควินยอสเบรันโดเมนเดสครับตรงกลางเนี่ยนั่นปึกครับวิตินยาฟาเบียนลุยเจ้าเนเวสนารุก็เดซาดูเอบราดี้บาโคล่าข้างหน้าเป็นอุสมันเดมเบเล่นะครับโดยมีคิวชาคลาสเกเลียกับกอนซาโลรามอสเป็นตัวสอดแทรกนะ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ครับในขณะที่ลิเวอร์พูลพักมาเต็มๆเพราะว่าไม่มีโปรแกรมใน เอฟ เอ ครับตกรอบไปก่อนหน้านี้นะครับเกมล่าสุดคือการเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลมา สองศูนย์ ครับอาร์เนอร์สล็อตยังหมดสิทธิ์ใช้งานโจโกเมสกับคอนเนอร์แบรดลีย์แกนหลักก็ประตูอลีซงนะครับเกมรับเทรนต์โกนาเต้ฟานไดอันดูโรเบอร์สันครับตรงกลางก็น่าจะเป็นแม็กลิสเตอร์กราเฟนแบกแม็กแล้วก็โซบอสไลน์นะครับแนวรุกซาร่ากักโปหลุยดีอาร์สนะครับโดยมีโชต้ากับนูนเยสรอโอกาสที่มานั่งสำรองนะครับคู่นี้เจอผลล่าสุดต้องย้อนไป สองพันสิบแปด ในรอบแบ่งกลุ่มรายการนี้ครับบ้านใครบ้านมันลิเวอร์พูลชนะ สามสอง เปแอสเชก็ชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมใกล้เคียงมากนะครับเอาง่ายๆลิเวอร์พูลดีมากก็จริงครับแต่ว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงชุดนี้ของลุยส์เอริเก้ก็ไม่ธรรมดาครับการที่ลิเวอร์พูลจะบุกมาชนะเลยในเกมแรกไม่มีง่ายครับเกมแบบนี้พี่เจตมองว่าพลังหนุ่มเนี่ยพอเอาง่ายๆเปแอสเชเนี่ยสดด้วยนะครับแล้วก็เกมรุกถือว่าวูบวาบมากครับเกมรับลิเวอร์พูลน่าจะเจอปัญหาใหญ่ครับเกมแบบนี้วัดใจปารีสแซงต์แชร์กแมงครับพี่เจตมองว่าแย่สุดคือเสมอลุ้นถึงเบียดชนะในเกมแรกครับให้เชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นครูหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย